สวัสดีครับ ไม่ไรสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึ่มครับ วันนี้บ่าวกึ่มสิมาตำมั่วซั่วแซ่บๆสู้กินครับผม วัตถุดิบก็มีอย่างแหน่ มีข้าวปุ้นมี หน่วยผักกระถิน มีบักทั่วมีบักเขือเทศมีหน่อไม้ต้ม แล้วก็อิหยังล่ะ บักแตงแหน่ แล้วก็บักฮุ่งครับผม ยังอีก เบิดแล้วมีแค่นี้ละมาลงมือกันเลยครับ ตำแซ่บๆสู้กินตอนตอนเที่ยงครับผม มาลงมือกันเลยครับ เริ่มจากเอากระเทียม กับพริกแดงพริกสดใส่เนาะครับเนาะพริกแห้งก็ได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวเต ว่าแต่มันเผ็ดใส่ได้ทั้งนั้นละ อืม ห้าหน่วย ห้าหน่วยกับพ่อนะครับเนาะ ยังอีก ตำมันตัวบัด โอ้ โดดนี้ บ่เปื้อนหรอกครับตกลงสาด บ่าวกึมบ่อยากเอามือปิดหรอกครับ มันบ่เห็นนะ เห็นตำพริกตำเกลือ ให้พี่น้องเฮาน้ำลายไหลนำ มันก็ได้อรรถรส ในการรับชมเนาะครับเนาะ แล้วแล้วยังบัดนี้ เดี๋ยวเด้อนึกก่อน ชึบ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 ยังก่อนล่ะโอ้ บักทั่วบักทั่วเออเดี๋ยวบักทั่วที่ตำอะไรนะครับเนาะ ใส่บักทั่วก่อน อย่างละเล็กละน้อยกับพ่อดอกครับ ปาดหัวออกก่อน แล้วเราก็บี้เอา มีดปาดมันจะบ่แซ่บ สนุกว่า ทั้งละเล็กละน้อย โขกครับ น้ำลายแตกกันละ ถือกินพริกกิน เครื่องเนาะครับเนาะถือกินพริกกินกระเทียม ยังอีกบัดนี้ เดี๋ยว บักเขือใส่ที่หลังเม็ดอันนี้อันนี้โอ้ เดี๋ยวเรียบร้อยกับปรุงเครื่องครับผม ปรุงเครื่องเลย น้ำปลาใส่ลงไปครับผม อืม อ้าว คนอยู่นี่ยังยางโกยๆมาไกลก็ได้ แป้งนัวครับผม บ่มักบ่กินบ่ต้องใส่นะครับเด้อ โอ้ฝน ส่งเสียวเรื่องดอกครับมื้อนี้ ตำให้เฮ็ดคลิปแล้วกันเด้อ น้ำปลา ฝ่ามาเด้อฝนก็ได้ บ่าวกึ่มถ่ายคลิปแล้วก่อนครับผม บ่าวกึ่มใส่น้ำตาลปี๊บครับ ค่อยแซ่บนัวเนี่ย โอ้ บ่ได้เอาทัพพีมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทัพพีกันนะครับเด้อ พี่ก่อน ปาด ฝนคือสีมาแล้วไม่ใหญ่บัดนี้ ทัพพีมาแล้วครับเอา โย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  ฝนที่ตกห้ามแล้วบ่าวกึ่มเว้ย เฮ็ดให้มันแล้ว มาส่วนผสมต่อไปครับผม มะเขือเอา มะเขือแมงเห็ดอยู่กลางแจ้ง ลมก็วีวีมาแล้ว พอ เอา ตำมั่วซั่วไอ้ดีละ เม็ดกระถิน โอ้เสียงฝนมาอีดีดิ เดี๋ยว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  เอาบกฮุงใส่ลงไป ใส่เลยล่ะเอา ฝนสิมา หน่อไม้ ได้ยินเสียงสวดๆแล้วนะครับ ก็บอกกึมสีฟ้าวอยู่นี่อ่ะ เขือเทศ นัวครับผม ตำมั่วซั่วอีดีล่ะ เสียงลมเบอร์เบอร์มาทิศเหนือไม่ใหญ่เอ้ย ฝน ซิมครับ โอเค แซ่บครับผม ฝนมาแล้ว ขอบปุ่นใส่ครับ อืม ได้กินโซ่พี่น้องอยู่ในบ้านเพื่อเด้อคือว่านี่ ยังบ่เห็นหงมันมืดในบ้านเนาะครับเนาะ มาแล้ว <laughs> แล้วพอดีกันแล้วเอา เรียบเรียบร้อยครับผมตำมั่วซั่วสูตรบ่าวกึ่มนี่ครับ ที่กินซั่วบ่นอนเนาะกินซั่วในบ้านพุ่นละมืดๆนึกบ่กินไว้จักแหละเนาะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวแล้วครับตำมั่วซั่วครับผม ตาแซ่บบ่ ฝนมาแล้ว ฝนกี่ตัว หลอกให้บ่าวกึ่มเฝ้าตำเฝ้าเก็บเนาะครับเนาะ แต่กินบ่ มาครับ ในในก็ตำแล้วตำมั่วซั่ว กินโซ่พี่น้องเขาแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ หน่อไม้นี่กันหน่อไม้หวกข้างบ้านครับเอามาต้ม ผักมันนั่นก็เก็บเอาแน่ ซื้อแน่นะครับเนาะ แซ่บๆครับ มาแล้วครับเด้อ เป็นตำหมดส่วนบ่าวกึ่ม นะครับ อืม แซ่บคักขนาดครับผม นกโป้ แถมก้อย กลายเป็นยังสิเป็นไอเลิฟยูบ่ <laughs> ห้องขึ้นห้ำห้ำอยู่แต่มันออกผลผล โอ้เผ็ดอยู่ตัวใส่พริกจังหน่อย มากึมเริ่มเลยมากึมคนขี้เริ่มง่ายครับหาหน่วยมั้งหกหน่วย ขาดแต่ปูดองนะครับเนาะ ปูดองนี่ ถ้าได้ปูดองคักขนาดแล้ว บ่าวกึ่ม ยอมรับของก่อนนี่ครับ ยามหิวหิวกินหยังก็แซ่บ บ่ว่าแต่บ่าวกึ่มหรือว่าเนาะครับเนาะแซ่บไปทุกคนล่ะ บ่าวกึ่มเนี่ย ยามหิวนี่ กินแซ่บกินนัวนะกินได้บ่หลายดอก เฮ็ดแซ่บๆเข้าปากของเฮ็ดเป็นอยู่ นะกินบ่กินปานใดครับ กินได้บ่ กินได้บ่จูคือ บ้านคือเมืองเพิ่นนะ เอาไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่นี่ ขาดทุนครับบ่าวกึ่มขาดทุนฮะ กินน้อยเดียวก็อิ่มละ อะไรครับเนาะ อืมมให้เบิ่งใกล้ๆ อืมเพื่อเทศนะเห็นบ่ <laughs> ตั้งกล้องไว้แล้วก็ได้บ่ขึ้นก็ได้เห็นอยู่นะมั่งนะครับเนาะ นี่ครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง My Lifestyle Channel ด้วยนะคะ
อืม
กดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง ขอบคุณมากๆค่ะ
เม็ดกระถิน มันทันแก่นะ มันแก่สิแก่แก่เอาแต่เม็ดมันใส่ครับมันบ่ทันแก่ก็เลยใส่มันเบิดทั้งฝักนั่นล่ะ ได้คือกันครับแซ่บคือกัน แซ่บๆครับ มะเขือเทศนะ ดูสิได้สวยๆเอาเอาจะค้ำนะเอา แล้วว่ากึ่มปล่อย ค้ำ ป้อนให้กินกับบ่กินเนาะ เดี๋ยว <laughs> พี่น้องก็สิว่าบักบ่าวกึ่มมันแห้งเคล็ดคลิปมันแห้งเป็นบ้าไปเรื่อยโดนบักนี่สิว่าเด้อ ยอดเยี่ยมครับผมแซ่บๆ บ่กึ่มลงมือไหม นึกว่าแต่มื้อนี้ เป็นวันเสาร์ พาลูกสาวตื่นสวยพาน้องโมลินตื่นสวย ยังถามมัน นางเอกอยู่ดิว่าเอามันไปเฮ็ดงานมาวะ เป็นตัวสั่น มันนี่วันวันศุกร์ว่าสั่น บ่คือเข้าใจว่าเป็นวันเสาร์นะนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โอ้บ่ค่อยมีมันสิเป็น หยุดก็เลยวันหยุดก็เลยเป็นหยุดศุกร์อันเสาร์กับอาทิตย์นะ บ่คือนึกว่าวันเสาร์ คิดว่านางเอกสิหยุดงานซั่นเด้ ไปถามเขา เขาให้หัวอีกต่างหาก เป็นบ้าตีว่าซั่นวะ แต่แล้วก็เดี๋ยวว่าวันเสาร์วะบ่ได้แต่เป็นวันศุกร์ เฮ็ดแต่คลิป บ่ได้เบิ่งมือเบิ่งเว้นเบิ่ง อิหยังเนาะบ่าวกึ่มก็ได้ ลงมือลงเว้นตัว ตำกินนะครับเด้อ ตำกินน้ำเที่ยงค่อยแซ่บของแนวนี้ แก้ฮ้อนแก้แดด ตำมั่วซั่วบ่าวกึ่มเอิ้นตำมั่วซั่ว <laughs> มีผักหยังก็ใส่ลงไปนะครับเนาะให้แซ่บๆนัวๆเข้าปากเฮาเนาะ น้ำปลาปรุงลงไปแป้งนุ่งแป้งนัว อาหารบ้านนอกคอกนา อีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้ปลาร้าเนาะครับเนาะกินกับหยังก็แซ่บ เราจะมีปลาร้า ปรุงเครื่องลงไปปลาร้าใส่ลงไป เสียวแซ่บส่ำใดเนาะครับเนาะ มักจางมักหวานมักเค็มก็ใส่ลงไปน้ำตรงน้ำตาลอะไรก็ว่าไป เกือบหมดเลย <laughs> แซ่บอยู่เนี่ย มะเขือเทศยั่วๆกัน สีบะกึมสีลง ฝืนกินให้เบิดที่เป็นไดเนาะครับเนาะเอากินซอยบะกึมในนะครับเอา บอกดาว อืม อืม เรียกพี่ก่อนกันเด้อ อืม เป็นไงเนี่ย กินมันอ้วนกันเนาะ สีส้มทาววือๆนะ อืม อืม แบบอืม อืม มาก็เบิดละ อีกสองสามคำ อืม ฝนกับโลเหมือนกัน หลอกให้บ่าวกึ่มหอบสาดแลน <laughs> อืม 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 สองโปรเลย อืม โอ้เผ็ด เผ็ดออกฤทธิ์ที่หลัง เรียบร้อย คลิปนี้บ่าวกึมกับเทล่าไปทำนี้นะครับเด้อขอบคุณที่รับชมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึมเนี่ยครับ กดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนำครับเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ๆของบ่าวกึมครับผมคลิปนี้ลาไปทำนี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผมบ๊ายบาย โอ้ ใส่พริกหาหน่วยหกหน่วยเผ็ดตัวนี้ เล่มกินเบิดก่อนเสียดาย